สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
คนมีองค์เนี่ยควรใส่ใจที่จะสร้างบารมี นะให้กับตัวเองนะ คือควรจะใส่ใจเรื่องการสร้างบารมีให้กับตัวเองในที่นี้ก็หมายถึงว่าควรหมั่นภาวนาหมั่นสวดมนต์หมั่นสร้างบารมีนะอย่ามัวแต่สนใจในสิ่งที่ว่าจิตจะสัมผัสหรือสื่ออะไรได้แต่จงสนใจที่จะเกิดมาเพื่อสร้างบารมี เพราะเวลาของเรามีนะเวลาทุกคนมีเสมอกันตรงที่มี24ชั่วโมงแต่เวลาตายนั้นจะช้าจะเร็วนั้นอยู่ที่กำหนดนะว่าเราต้องตายยังไงตายแบบไหน หลายๆคนไปใส่ใจแค่เพียงสิ่งที่อยู่ภายนอกนะ ภายนอกก็คือสิ่งที่ ไม่สามารถที่จะแตะต้องได้หรือไม่สามารถที่จะไปอย่างรู้อะไรของเขาทั้งหมดเพราะว่าทุกคนต่างเกิดมาใช้กรรมและมีกรรมเป็นของตัวเองมีกรรมให้ดอกให้ผลนะไม่สามารถที่จะไปช่วยคนได้ทั้งหมด แต่จงใส่ใจที่จะภาวนาด้วยตัวเองควรใส่ใจในการสร้างบารมีให้ตัวเองจงตักตวงการภาวนาสร้างบารมีให้ตัวเองเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีในอนาคตข้างหน้า เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมีแดนการเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นที่พึ่ง เป็นที่อาศัยเป็นที่อยู่มีอายุเป็นตัวเลขนะและมีความตายเป็นที่สุดนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม นะโม โอมนะโมสักกะเทวาวันทานังสุขิตามหาราโภ เทติยัมปินะโมสักกะเทวาวันทานังสุขิตามหาราโภ ตติยัมปินะโมสักกะเทวาวันทานังสุขิตามหาราโภ นะโมกายเยนะวาจายะเจตสาวาวชิรัมนามาอิทิธรรมปาฏิหาริยกรังสมเด็จองค์พ่อพระปฐมต้นพุทธรูปังสัมมาสัมพุทโธภความอหังวันทามิสัพพโสสัพพโสทีภวันตุเม นะก็น้อมไหว้นะครับสมเด็จองค์ปฐมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อพระอินทร์ผู้ดูแลสวรรค์สุดเขต6ชั้นนะผู้ปกป้องโลกมนุษย์นะเราก็มานั่งคุยกันถึงเรื่องว่าการเกิดเป็นคนเนี่ยควรสร้างบารมีให้กับตัวเองถึงเราจะเป็นคนมีองค์อะไรก็ตามสุดท้ายเกิดมาเราเกิดมาในโลกเนี่ยมันเป็นเวลาเงินเวลาทองที่เราจะต้องมานั่งสวดมนต์ภาวนาสร้างบารมีมาเจริญกรรมฐานมาสร้างทานบารมีตราบใดที่ยังไม่ถึงซึ่งปรินิพพานก็ตาม จิตเราก็ยังต้องมุ่งหน้าสู่การเพียรภาวนาสร้างบารมีไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะถึงที่สุดแห่งการสร้างบารมี คนหลายๆคนเนี่ยถึงเป็นเราเป็นคนมีองค์ก็ตามไม่ว่าคนนู้นจะมีองค์ไหนองค์คนนี้จะมีองค์ไหนสุดท้ายแล้วเหตุปัจจัยทั้งหลายนั้นเกิดขึ้นกับเรานะมากกว่าผู้อื่นถามว่าเพราะอะไรเพราะคนที่สร้างคนที่เขาบอกว่าผมชอบพูดประจำนะอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเพราะอะไรเพราะว่าเราจะมีบารมีมากน้อยสิ่งใดนั้นไม่ใช่จะมีใครนำพาเราตลอดแต่เราก็ควรสร้างด้วยตัวเองเราควรสร้างด้วยการเพียรภาวนาการทำทานบารมีนะการถือศีลนะศีลสมาธิปัญญาปัญญามองดูว่า โลกภายนอกนี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดจากเคย3ขวบก็5ขวบ5ขวบก็10ขวบ10ขวบก็20 20 30 40 50 60 70เต็มที่74นะถ้า80ถือว่ากำไรนะแต่ก็อายุมากเปล่านะลุกก็โอยนั่งก็โอยเจ็บปวดนะมือเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะขาเนี่ยนะบวมเป็นน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำหนองไม่ดีนะเราเนี่ยถามว่าเราจะมีชีวิตอยู่สักเท่าไหร่นะการลุ่มหลงอะไรอยู่ภายนอกเนี่ยหลายๆคนชอบบอกนะว่าอะไรรู้ไหม อาจารย์หนูสัมผัสญาณพิเศษ เขาก็บอกสัมผัสญาณพิเศษอาจารย์หนูยังรู้นะหลายๆอย่างถามว่าเรารู้แล้วแล้วมันมีความสุขหรือมีความทุกข์ล่ะบอกงี้ อาจารย์คะคนนู้นเขาด่าหนูคนนี้เขาว่าหนู ผมก็ต้องถามคำหนึ่งคุณจะเอาใจไปใส่เขาทำไมอ่ะบอกเงี้ยในเมื่อว่าเขาด่าเขาว่ามันก็คือปากของเขากรรมอยู่ใครกรรมมันอยู่คุณที่ว่ามันไม่ได้อยู่ที่คนที่ภาวนาคนที่ภาวนาใครถ้าเราภาวนาเราสวดมนต์ภาวนากรรมทั้งหลายมันก็สะท้อนกลับเข้าหาตัวคนว่าเราเพราะอะไรเพราะเราไม่ใช่ผู้ก่อกรรมเขาเป็นผู้ก่อกรรมกรรมทางวาจาถือว่ารุนแรง
แสดงว่าเวลาเราเจ็บปวดสำหรับคำพูดใครที่ว่าเราก็คือว่า
อืม
แล้วให้เราสวดมนต์ไปเรื่อยๆถ้าเรา
ใช่
ได้ยินเขาว่าเราเนี่ย
อืม
เราก็ถือว่าใช้กรรมให้เขาไป
ใช่กรรมทางวาจา
เขา ก็เป็นผู้
รับไป
เรารับกรรมไปเพราะเขาเป็นคนพูดไม่ดี
ใช่อ่ะนะก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างคนนู้นคอยว่าคนนี้คอยว่ามีคนมาถามผมเยอะอาจารย์นะหนูเนี่ยจิตสื่อสัมผัสพิเศษ สัมผัสปู่ได้ 9,999 พระองค์นะ
แล้วเราสรุปว่าเขาว่ายังไงบ้างอะ
ก็ไม่ได้ว่าไงผมก็ต้องถามกลับไปว่า เราสื่อได้เยอะแล้วมันมีประโยชน์อะไรกับเราในโลกเนี่ยบอกว่าต้องถามเขาก่อนว่า มันสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเราให้เราร่ำรวยได้ไหมมันสามารถเปลี่ยนตัวเราให้เราเนี่ยได้มีความสุขได้ไหม หรือมันเปลี่ยนตัวเราให้เราเป็นนักภาวนามากขึ้นได้ไหมต้องถามสิ่งเหล่านี้ก่อนถาม
เขาตอบยังไง
เขาก็นิ่งไปพักหนึ่งเพราะเขาไม่มาพิเคราะห์พิจารณาแล้วถ้าเราพิจารณาด้วยปัญญาเอาตรงๆนะพิจารณาด้วยปัญญานะสิ่งทั้งหลายทั้งเหลวไปมันก็ผ่านไปพอผ่านการเวลามันก็ถูกเวลากลืนไปซัดไปเหมือนน้ำไม่มีอะไรเหลือ
เป็นห่วงว่าจะมีมิจฉาทิฏฐิกลายเป็นโกรธไปอะสิ
อืม อืม คือผมบอกเลยนะ
ที่นิ่งไปเนี่ยคืออะไรกันแน่
ที่นิ่งไปเพราะว่าเขาฟังแล้วเขาคิดตามผมก็ต้องถามเขาจะมีวิชาทิฏฐิจะมีอะไรก็ช่าง
อืม
แต่สิ่งที่ผมพูดคือทางสายกลางทางสายกลางคืออะไร คือไม่ต้องสนใจสิ่งใดอารมณ์โสดาบันนะขั้นต้นนะ
อืมอืม
ใครมาด่ามาอะไรเขาปล่อยเฉยปล่อยเฉยเพราะอะไรเขาไปนั่งสวดมนต์เขาไปนั่งสวดมนต์นะส่วนใหญ่อะคนที่ไปนั่งสวดมนต์จะมีความสุขอายุยืนโรคภัยน้อยเพราะอะไรเพราะไม่ห่วงไม่กังวลสิ่งใดความตายก็ไม่กังวลนะความอะไรก็ไม่ห่วงไม่ห่วงมากเพราะอะไรมันมีความสุขมันเพลินมันเพลินแล้วมันมีความสุขพอเพลินแล้วมีความสุขอ่ะดินแดนพอเวลาตายมันเป็นพรหมอ่ะมันเป็นพรหมขั้นต่ำแต่ถ้าจิตมันมีความสุขมากๆมากๆนะอิ่มนะแล้วเชื่อมั่นในพุทธองค์นะในอารมณ์พุทธานุสติกรรมฐานนะไม่กลับมาแล้วไปแล้วนะเหมือนเราเปิดประตูอ่ะเราเปิดประตูจิตเราเนี่ย
โลกสูงๆนะ
ถามว่ามันละเอียดไหมมันละเอียดถามว่ามีอะไรมากระทบเนี่ยเราถ้าเราคิดตามมันก็มีประโยชน์แต่ถ้าเราไม่คิดตามอะไรนะเราปล่อยวางมั่งอะไรมั่งนะถามว่าเราเกิดมาเนี่ยเราจะมาสนใจเรื่องคนอื่นตลอดทั้งชีวิตได้ไหมไม่ได้ถามว่าไม่ได้แล้วเราทำไง
อืมถูกถูก
ถ้าเราทำไม่ได้ใช่ป่ะเราก็
สนใจตัวเอง
สนใจตัวเองเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนมีองค์ทั้งหลายเนี่ยสุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะช่วยใครก็ตามนะบาปกรรมอกุศลกรรมเก่าๆไม่ว่าจะเราจะช่วยอะไรใครมาสุดท้ายเจ้ากรรมนายเวรเขาต้องเล่นงานเราแต่ถามว่า
อืม
ก่อนที่จะเล่นงานเราทั้งหมดเนี่ยถามว่าเราพอใจในสิ่งเราพอใจไหมที่จะภาวนาตลอดทั้งชีวิตที่จะสร้างบารมีตลอดทั้งชีวิตคนก็ถามกันนะถามในความรู้สึก
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าการภาวนาสวดมนต์อธิษฐานจิตอะไรเขาเรียกอะไร สวดมนต์ภาวนากรรมฐานเนี่ยจะทำให้เราห่างจาก อะไรการตามทันของกรรมของเราอ่ะ
มันห่างจากโลกมันห่างจากความรู้สึกของคนในโลกมันห่างจากความรู้สึกเจ็บปวดห่างจากความรู้สึกตายมัน
อืม กรรมตามไม่ทันเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์เฮา
ใช่มันห่างจากทุกสรรพสิ่งที่มันเป็นพลังร้ายพลังไม่ดีพลังไม่บวกเป็นพลังลบมันห่างหมดถามว่าห่างเพราะอะไรอย่างพรหมเนี่ยทำไมเขาถึงมีความสุขอารมณ์ของพรหมนะเอาง่ายๆนะสวดมนต์จะลืมทุกสิ่งรู้สึกสบายรอบตัว
ฟังลบ แล้วพรหมนี่คือไม่มีใครไปยุ่งกับเขาแล้วเขาก็ไม่ยุ่งกับใครด้วยใช่ไหม
ยุ่งเขายุ่งถาม
อ้าวเหรอทำไมอ่ะ
ว่าเขายุ่งไหมก็เมตตาไง เมตตาช่วยสรรพสัตว์ไงกรุณาช่วยสรรพสัตว์ให้พ้นภัยพ้นโลกมีความเจริญไงในสติไงถ้าเกิดว่าเขาเห็นสิ่งใดที่เห็นสัตว์มีทุกข์เขา ก็พยายามจะช่วยให้พ้นจากทุกข์เมื่อพ้นทุกข์แล้วเนี่ย
เขาช่วยยังไงอ่ะ
พรหมช่วยเจริญได้ช่วยลงมาช่วยอยู่แล้วแต่ช่วยนั้นนะท่านจะช่วยด้วยวิธีใดนั้นก็คือเป็นวิธีของพรหม
อ๋อต้อง เราต้องอธิษฐานถึงท่านก่อนมากถึงเขาถึงมาช่วยอ่ะ
พรหมจะช่วยใครเนี่ยพรหมเนี่ยจะชอบพวกที่แบบว่านั่งสมาธิกับเจริญสวดมนต์พรหมเนี่ยจะชอบพวกนี้
อื ม
พวกพรหมเทวดาทั้งหลายชอบคนสวดมนต์ไปไหนก็เป็นพวกไปไหนก็คุยกันรู้เรื่อง
แสดงว่าพรหมท่านก็จะช่วยคนสวดมนต์ใช่ไหม
ใช่ช่วยทั้งสวดมนต์ทั้งภาวนาช่วยหมดแหละเอาตรงๆเลยนะ
อืม
จิตคนเนี่ยเป็นพรหมได้ตั้งแต่ก่อนตายอยู่แล้วแต่ว่าแค่เพียงว่าถ้าจิตใจเข้มข้นนะมุ่งสู่ปรินิพพานมันก็เป็นทางสุดท้ายของคนที่ตาย
ไปนิพพานเลย
ไปนิพพานเลยหลุดเลยก็คือพุทธานุสติกรรมฐานและลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ถามว่าความรู้สึกเนี้ย หลายๆคนมองไงนะมันสว่างไหมมันวาบไหมนะมันเป็นแก้วมันใสไหมมันมีความรู้สึกว่าไส้เส้ยขี้มีไหมในเมืองนิพพานไม่มีถามว่าไม่มีแล้วเป็นไงมีแต่ความสว่างนะ
เพราะว่าเป็นเมืองที่เป็นแก้วใสใช่ไหมแก้วแบบใสๆเลยไม่เป็นสีขาวด้วยเป็นใสเลย
ใช่ สว่างด้วยสว่างด้วยสว่างใช่ใส
ใส แบบทะลุเลย
ใช่ใสไม่พอใสแล้วยังสว่างสว่างมากๆด้วยแล้วแถมว่าในนั้นน่ะนะ
อืม อารมณ์เป็นเหมือนแก้วอะนะ
พูดง่ายๆนะทำไมพระอริยเจ้าถึงได้มีพระธาตุเกิดขึ้นพระธาตุเหล่านั้นน่ะเกิดจากกระแสพระนิพพานวิ่งไหลเวียนในโลหิตวิ่งไหลเวียนในกระดูกวิ่งไหลเวียนในเลือดในน้ำเหลืองน้ำหนองพอท่านสิ้นแล้วพระธาตุเหล่านั้นอธิษฐานไงให้เป็นประจักษ์พยานในชาติสุดท้ายที่เกิดขึ้น
หมายถึงเวลาคนที่จะไปนิพพานเนี่ยเวลาเขาเผาศพแล้วเนี่ยจะกระดูกจะออกมาเนี่ยจะเป็นแก้วติดออกมา
เป็นแก้วเป็นแก้วแล้วแต่จะเป็นสีเขียวสีแดงสีอะไรโลหิตธาตุเป็นสีเขียวสีแดงสีม่วงสีเหลืองอะไรเป็น
เออ อันนั้นคือเขาไปนิพพาน
ใช่ถามว่าทำไมถึงได้เป็น
ตายแล้วไปนิพพาน
ถามว่าทำไมถึงได้เป็นได้เพราะพลังงานไงเขาเรียกฉับพลันทรังสีของเมืองนิพพานเนี่ยลงมาในตัวของคนที่สวดมนต์ภาวนาคนที่แผ่เมตตาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆถามว่าตลอดชีวิตของคนน่ะคนที่จะบังคับตัวเองให้นั่งสวดมนต์ได้นะมันคือหนึ่ง มันต้องมีความสุขในการสวดมีความสุขในการภาวนา อีกไม่นานนะจะใกล้จะถึงยุคเทคโนโลยีล่มสลายอีกไม่นาน อีกไม่นานนี้ถ้าหากไม่สวดมนต์จะหงุดหงิดเพราะเสพติดมือถือนะแต่ถ้าเราไม่เสพติดมือถือ
เอาแล้วอย่างนี้โอจะเจอทำไหม
เจออยู่ทุกวันทำไมเว้นไว้อะไรจะถ้าตายแล้วเราตั้งจิตไว้ที่ไหนเราก็ไปเจอที่นั่นก็ไม่เห็นยากอะไรเพราะว่าทุกที่ทุกเมืองทุกหนแห่งเนี่ย
แล้วเราจะทำงานยังไงอ่ะไม่มีอินเทอร์เน็ตอ่ะ
มันรู้แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตเพราะว่าแรงกระทบจากนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีเนี่ยมันก็ทำลายไปได้ระยะหนึ่งแต่สุดท้ายเขาก็ใช้เสาเก่าได้เสาตั้งเสาใหม่ได้
อ๋อแต่ยังไงก็ใช้ได้ดี
ยังใช้ได้ในเขตแดนได้บางแดนได้แต่ว่าพูดตรงๆเลยนะ
อย่างอ๋อ เฮ้อ
คนเราเนี่ยเอาพูดตรงๆเลยคนเราเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องคิดว่าเราเนี่ยจะมาอยู่ถึงวันพรุ่งนี้ไม่ต้องคิดถึงอะไรทั้งสิ้นคิดถึงแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยใช้เวลาไปกับอะไรอย่างผมเนี่ยวันๆหนึ่งผมนั่งสวดมนต์อยู่ทั้งวันหนึ่ง พอเวลาว่างสักหน่อยหนึ่งก็นึกถึงพระ ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าจิตมันคิดว่า เราเนี่ยคิดดูนะ อยู่ดีๆใช่ป่ะเราต้องไปเราไปไหนรู้ไหมบางทีเราก็เดินเข้าโรงพยาบาลออกโรงพยาบาลเห็นคนในโรงพยาบาลทรมานอย่างเงี้ยนะเราเห็นญาติพี่น้องเราบางทีเห็นญาติพี่น้องเราตายจากเราไปเนี่ยเรามีความทุกข์ไหมมีความทุกข์เราเห็นความจากเนี่ยภาคจากเนี่ยมันมีความรู้สึกยังไงมีความรู้สึกว่าทุกข์มากๆเจ็บปวดมากๆทางจิตใจถามว่าพอเขาตายแล้วเนี่ยแล้วเขาไปที่ไหนเขาไปที่ไหนนั้นคือถ้าเขาฝึกมาดีเขาก็ไปที่ดี นะแต่ถ้าเขาฝึกไม่ดีเขาก็ไปที่ไม่ดีเอามีแค่นี้นะจริงๆนะถ้าคนสวดมนต์ภาวนาไปดินแดนพรหมโลกเยอะนะนอกจากไปพรหมโลกยังไม่พออยู่ยามาก็เยอะไป
เตือนคนที่พวกแบบว่า
นะ
เล่นอินเทอร์เน็ตแล้วไปแบบทัวร์ลงชาวบ้านเขาอะแบบว่าเป็นนักเรียนแต่เขาเรียกอะไรนะเรียนคีย์บอร์ดอะไรแบบเนี้ย
อันนั้นก็รับกรรม
อันนั้นอะอย่าไปด่าใครมากในอินเทอร์เน็ตเนี่ยใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะคะไม่ใช่แบบว่าใช้ไปแบบด่าใครด่าเขา
สุดท้ายโดนพรบคอมพิวเตอร์ต้องชดใช้เขา200,000นะเอาพูดตรงๆนะ
อืม
แล้วมันไม่มีประโยชน์นะ หลายๆครั้งผมจะเล่าให้ฟังเอาตรงๆเลยนะ คนข้างนอกเนี่ยเขาคิดไม่เหมือนกับผมถามว่าคิดไม่เหมือนตรงไหนคนที่สวดมนต์ภาวนาเขาสบายวันๆหนึ่งเนี่ยถ้าเขามีเวลาเขาจะหยิบประคำหาความสุขกับการสวดมนต์ถามว่าทำไมหาความสุขอย่างนี้เพราะว่า ลองนึกให้ดูให้ดีๆนะคุณเห็นต่อไปอ่ะภายในปีกว่าคุณเห็นคนตายไปเป็นพันๆล้านคุณจะคิดยังไง คุณจะคิดว่ามันมีความสุขไหมล่ะ
ก็ ส่วนใหญ่คนจะสุขได้ก็นู่น อ่านนิยายฟังเพลงหรือว่าจะแบบดูหนังดูละคร
เนี่ย
เล่นดนตร
ตั้งแต่ เนี่ยบอกเลยนะยุคเนี้ย
ี
ถ้า
จะเป็นไม่ใช่ยุคของคนที่หาความสุขแบบนี้แล้วใช่ไหมจะต้องหาความสุขกับการสวดมนต์ อืม
เขาเรียกอภิญญาใหญ่อภิญญาใหญ่คนที่เกิดอภิญญาใหญ่คือพระพุทธเจ้าเลือกมาถามว่าอภิญญาใหญ่พุทธเจ้าเลือกยังไงเลือกจากการภาวนาเลือกจากการสร้างบารมีมาแต่เดิมจะไม่เลือกจากอะไรรู้ไหมจะไม่เลือกจากคนภายนอกนะถามว่าคนพวกนี้ถูกเลือกมาเพื่ออะไรนะถามว่าคอยมาคอยย้ำเตือนผู้คนว่าเนี่ยท่าน
อืม
มีเวลาก็สวดมนต์นะมีเวลาก็สร้างบารมีนะไม่มีใครมาช่วยเรานะถามว่าเพราะอะไรเพราะโลกความตายมันเงียบมันเหงา ขอเขากินไม่ได้ หาอะไรไม่ได้เลยมีแต่ความทุกข์ไปหมด คนอยู่อ่ะยังมีโอกาสสร้างแต่คนตายไม่มีโอกาสถามว่าทำไมไม่มีโอกาสเพราะว่า ถูกสกัดไว้ด้วยหลายทางบางคนเกิดมาเจอศาสนาพุทธแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงบางคนเนี่ยเกิดมานะเจอศาสนาพุทธพุทธจริงครับแต่พุทธแต่ปากครับนะด่าพระด่าเจ้าด่าอะไรไปเรื่อยผมเข้าใจเรื่องนี้นะพระดีก็มีพระชั่วก็มีถามว่ามีไหมมีหมด
แต่ว่าพระที่ชั่วหรืออะไรก็ตามอ่ะถ้าเราไปว่าเขาเราก็มีสิทธิ์ที่จะ
เอาก็สุดแล้วแต่นะถ้าเขา
เขาเรียกว่าแบบ ถ้าอาจารย์ท็อปบอกไงว่าถ้าเป็นอาจารย์ท็อปอ่ะผมผ้าเหลืองแล้วอะไม่ว่าจะดีจะชั่วท็อปก็จะไม่ว่า
ไม่ยุ่ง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 ไอ้พูดจริงๆแต่ปัจจุบันเนี้ยเราก็ต้องสังเกตดูนะกินเหล้าก็มีอะไรก็มีอันนี้เรื่องปกติแต่ถามว่าพระดีมีไหมก็มีอยู่เยอะนะเพราะฉะนั้นนะเราจะเหมารวมอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นนะจงมีจิตใจศรัทธานะถามว่าศรัทธาอะไรศรัทธาในคุณความดีพระเหลืองอะไม่เคยทำบาปหรอกเอาพูดตรงๆแต่มนุษย์ครองพระเหลืองว่าไปอย่างหนึ่งอันนี้ตรงๆนะแต่ถามว่าพระดีมีเยอะไหมมีเยอะเดี๋ยวปี 2500 ปี 2680 ขึ้นไปอ่ะ
อืม
พระอรหันต์ในประเทศไทยจะมีเป็นแสนๆองค์ อันนี้เรื่องจริงนะ ปี 2680 ขึ้นไปอ่ะเนี่ยแหละจะมีพระอรหันต์เป็นแสนๆองค์ แต่ถามว่าก่อนยุคเนี้ยเข้ายุคเนี้ย
อีก20 ปีอะท็อป
ราวๆเนี่ยจะมีเยอะขึ้นมีเป็นแสนๆองค์เลย
เอ๊ะเราจะได้อยู่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ อยู่ก็ดีไม่อยู่ก็ ไปข้างนู่นนะจะลงมาทำไมอ่ะนะความทุกข์มันเยอะ
อืม
ลองนึกดูนะคุณโดนเข็มเสียบ เข็มเสียบ100 วันเข็มเสียบทั้งปี
เดือนละครั้งเลยอาจารย์โอ้อะ
ลองนึกดูนะมี100 ปีเราโดนเข็มเสียบทุกวัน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 นะ
อะไรอ่ะ
ไม่ลองนึกให้ดีๆกับการที่ว่าเราโดนเข็มเสียบครั้งสุดท้ายอ่ะแล้วครั้งสุดท้ายคือชาตินี้แล้วเราจะไม่กลับมาโดนเสียบอีกแล้วอันไหนดีกว่ากัน นะ
หมายถึงว่าไปลงนรกแล้วโดนเสียบเหรอ
มันมีหลายอย่าง
ทุกวันทุกวันน่ะ
ใช่มันมีหลายอย่างมันมีหลายอย่าง
อืม
หลายอย่างในที่นี้คือคนเราเนี่ยเอาพูดตรงๆนะ ระหว่างต้องมาทนทุกข์ทรมานน่ะไม่รู้จักเมืองนิพพานไม่รู้จักเมืองพุทธไม่รู้จักการสร้างบารมีไม่รู้จักพรหมวิหารไม่รู้จักการสวดมนต์ไม่รู้จักอะไรเลยเนี่ยกับการที่รู้จักกับการที่เกิดมาแล้วได้เจอโบสถ์เจอพระนะเจอพุทธศาสนาเจอเมืองนิพพานนะมันต่างกันนะ
อืม
คนที่เจอคนที่ไม่ได้เจอไม่มีคนที่เจอเนี่ยบอกตรงนะ โอกาสมันไม่เหมือนกันเลยและในระหว่างการสวดบูชาเทพกับสวดบูชาพระอานิสงส์ก็ไม่เท่ากันพุทโธปมาโนธัมโมปมาโนสังโฆปมาโนการสวดบูชาเทพกับบูชาเทพองค์นั้นแต่การสวดบูชาพระหมายถึงการสวดบูชาตั้งแต่นิพพานยันลงมาถึงเมืองมนุษย์ เทพพยดาคุมหมดทุกชั้นเลยนะเพราะฉะนั้นการสวดบูชาเทพกับบูชาพระจึงไม่เหมือนกัน หลายๆคน ใส่ใจว่าฉันจะได้ทิพจักขุไหมฉันมองเห็นสิ่งเหล่านี้ฉันมองเห็นสิ่งนั้นแต่พูดตรงๆเรามองเห็นไปก็แค่ชาตินี้ชาติเดียวมันก็จบลงตรงนี้สุดท้ายตายชาติหน้าไปก็ไม่รู้ไปเป็นตัวอะไรหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ถ้ามีบารมีพอหมั่นสวดมนต์ภาวนามีฮิริโอตปะก็ได้เป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดไม่มีฮิริโอตปะทำบาปทำชั่วตลอดก็ลงนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกเป็นเดรัจฉานไปอันนี้ก็คือเนี่ย
เขาว่าถือศีลห้าได้นี่กลับมาเป็นมนุษย์ใช่ไหม
ใช่เพราะเป็นฮิริโอตปะไงปานาติปาตาทินนาทานากาเมสุมิชามุสาวาทาสุราเมรยะไง
อืม แต่ ถ้าเราอยากจะไปสูงกว่านั้นน่ะ
ก็ไปสูงกว่านั้นก็คือเจริญภาวนาเจริญภาวนาจนเป็นอารมณ์
สวดมนต์นั่งสมาธิ
จริงๆเอาตรงๆเลยสวดมนต์มันก็ถึงวิพานเหมือนกันแต่แค่เพียงว่าใจเราอ่ะต้องวางอะไรรู้ไหมวางเป็นตัวเองวางความสวยงามวางรูปภายนอกวางโฉมของเราไว้ในโลกนี้เท่านั้นเองเพราะว่ามันคืออะไรรู้ไหมมันคือสังโยชน์ห้าสังโยชน์คือเลือดเนื้อน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองผิวหนัง นะกล้ามเนื้อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
เล็บ
มัน
ฟัน
เป็นสิ่งที่เราคลองแค่เพียงชั่วระยะเวลาชาตินี้
อ่า ใช่ใช่
แต่พอจบชาตินี้แล้ว ทุกสรรพสิ่งนี้ก็จบลงตามไปก็พูดตรงๆมันก็จบมันก็เหมือนละครเรื่องนึงหายไป
ค่ะ มันก็จบมันก็เข้าเมรุไปเหลือแต่กระดูกทุกคนน่ะ
ใช่ ใช่มันเหลือกระดูกแต่ในจิตนั้นเป็นอธิสมานกายความตายนั้นเป็นแค่เพียงทางผ่านไปแต่แค่เพียงว่าถ้าจิต
ดวงจิตเรายังอยู่
ใช่แต่ถ้าจิตนั้นมุ่งตรงสู่พรหมเทวดาพรหมนิพพานหรือมุ่งตรงในสิ่งที่เราเจริญภาวนาถามว่าเราเจริญภาวนา ไม่ว่าจะเป็นมหาจักรพรรดิพระคาถาเงินล้านอะไรก็ตามเนี่ยเราคือท่านทิ้งกระแสเอาไว้นะเราจะไปเจอกันที่เมืองนิพพานนะลูกนะตอนท่านแต่งคาถาพวกนี้ขึ้นมาท่านก็จะพูดขึ้นมานะในใจทั้งหลายว่า นะขณะที่แต่งคาถาบทสวดต่างๆของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคาถาเงินล้านคาถามหาจักรพรรดิเลยก็ตามเนี่ยท่านทิ้งกระแสไว้เราจะไปเจอกันที่เมืองนิพพานนะลูกอย่างนี้เพราะฉะนั้นจึงทิ้งบทสวดมนต์เอาไว้ให้เป็นสมบัติแก่ลูกหลานทั้งหลาย
อืม
ต่อไปถ้าตั้งแต่กลางปี65ไปจนถึงปี67ถ้าหากว่าไม่มีใครถ้าหากว่าคนไหนไม่เพียรภาวนาไม่สร้างบารมีด้วยตัวเองสุดท้ายแล้วอัตตาหิอัตโนนาโถกรรมเป็นที่พึ่งแห่งตนนะไม่มีใครเลี่ยงได้ไม่มีใครหลีกได้และก็ไม่มีใครงดเว้นให้ได้เพราะอะไรเพราะกรรมเป็นสมบัติเป็นที่อยู่ที่อาศัยเป็นที่ นำพาเราไป เราไม่มีทางเลย
บุญกับกรรมที่เราสร้างเนี่ยจะติด
ใช่
เขาเรียกว่า
ใช่
จิตวิญญาณเราใช่ไหม
ใช่อธิสมานกายเราไป
อธิสมานการเนี่ยไปทุกภพทุกชาติเลยนะ
แม้กระทั่งตอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยไปโปรดพุทธมารดาและเหล่าเทวดาในดาวดึงส์และเทวโลก
อืม
พุทธเจ้าก็ได้ชี้ไปที่ดวงจิตของเหล่าเทวดาทั้งหลายและพรหมทั้งหลายบอกว่าท่านทั้งหลายก็มีเหตุแห่งการลงนรกอยู่แล้วนะ ถึงท่านจะเป็นพรหมเป็นเทวดาก็ตามท่านก็ยังมีเหตุแห่งการเป็นนรกเพราะมันยังมีกรรมอกุศลกรรมเก่าๆทั้งหมดก็ยังมีอยู่ในตัวของท่านจิตวิญญาณของท่านก็คือเรียกว่ากรรมกรรมคือการกระทำในอดีตชาติมันเป็นการสั่งสมมาไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามสุดท้ายกรรมนั้นก็จะตามเรามาตลอด
อืม ใช่ ทุกคนมีหมด
ใช่เพราะฉะนั้นน่ะการที่ถามว่าการที่เข้าถึงซึ่งพระปรินิพพานเนี่ยเป็นเหตุนะเป็นเหตุไหมเป็นเหตุแห่งกรรมตามไม่ทันเพราะกรรมนี้ตามได้แค่ในเมืองมนุษย์แต่อืม
อ่าใช่ สมมติเรามีทั้งกรรมทั้งบุญน่ะที่ติดตามเรามาเนี่ย
อืม อืมอืม
เราป่วยเรารับกรรม
อืม
แล้วสมมติว่าถ้าเกิดเราตายไปแล้วเราไปนิพพานเนี่ย
อืมอืม
กรรมต่างๆนานาที่เราทำมาทั้งหมดน่ะมันก็คือศูนย์แบบเราก็คือไม่ต้องมารับ
มันไม่ได้สูญหรอกมันวนเวียนอยู่ในโลกนี้แหละแต่เราไม่ต้องมารับ
ไม่ ไม่ต้องมารับกรรมในนรกอีกแล้วก็ไปนิพพานเลย
ใช่ แม่
แต่ว่าถ้าเกิดยังขึ้นสวรรค์ยังไปเมืองพรหม อย่างนี้อันนี้มีโอกาสที่จะตกนรกได้
ใช่ความ
ในอนาคตถ้าเกิดว่า
ใช่ มันมีเหตุ
ใช่ถ้าเกิดว่าเราแบบ
อืม
เราเลยหยุดสวดมนต์เมื่อไหร่หยุดภาวนาเมื่อไหร่นั่นน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละคือหัวใจจริงๆผม บอกหลายๆคนนะว่าให้สวดมนต์แต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าอาจารย์หนูไม่มีเวลาสวดมนต์เลยจริงๆพอเขาบอกผมเสร็จเชื่อผมก็รู้สึกว่าในใจว่าคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยเวลามันไม่มากนะมัน
โอ้ มีเท่ากันหมด
เวลามันมีไม่
24 ชั่วโมง
ใช่ 24 ชั่วโมงเท่ากันแต่บางคนต้องทำงานบางคนติดภารกิจบางคนมีปัญหาชีวิตถามว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยผมบอกเลยนะ
อืม อืม
อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเพราะฉะนั้น ร่างทรงทั้งหลายองค์คนมีองค์เทพทั้งหลายบางทีถึงเรามีองค์มีเทพมีอะไรก็ตามท่านช่วยเราได้แค่เมืองมนุษย์นะเมืองเทพอะไรเงี้ยท่านก็พอสงเคราะห์ได้อยู่แต่ถามว่า จะให้แบบว่าช่วยได้แบบว่าตลอดรอดฝั่งก็คงลำบากเพราะฉะนั้นน่ะท่านช่วยได้อะไรที่พยุงให้ได้ท่านก็ช่วยได้แต่อะไรที่พยุงให้ไม่ได้ท่านก็ช่วยไม่ได้จริงๆเพราะเขาบอกว่าไงว่าเวลาอกุศลกรรมเข้าเนี่ย กุศลเข้าไม่ได้แต่ถ้าเกิดกุศลเข้าแล้วอกุศลกรรมก็จะเข้าไม่ได้นะมันผัดกันเข้าเอาพูดตรงๆนะเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง ความทุกข์มันมีล้นโลกเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคุณก็จะเข้าใจกันเองตั้งแต่กลางปี65เป็นต้นไปจนถึง67คุณจะเห็นสัจธรรมความจริงนะ สัจธรรมความจริงเหล่านั้นจะทำให้คุณคิดกันได้ว่าการปฏิบัติเร่งสวดมนต์เร่งภาวนาอย่ามัวแต่ใส่ใจผู้อื่นเลยมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะไปแล้วครับนะติดต่อนะครับนะดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
ค่ะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดหาไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ และผมครับตามนี้ครับนะเอาละนะ ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ